กันเล่นอันแปลงของน้าไหลนี่นะครับ มันยิ่งทำให้คนเขามองลงไปที่แปลงสอง คือมีแผลกันอยู่ไหม ผมงงว่าพวกมึงมีแผลกันอยู่ พวกมึงจะมาเล่นทำไม กูงง เอ้า อีบุหลัน โอ้โห ไอ้ไหลต้องติดคุก แต่อีร้องเรียนโดนหมายจับอยู่ต่างประเทศครับ <laughs> พี่ๆ อีบุหลัน อีร้องเรียน อีเหี้ยนั้นทำได้แค่นั้นน่ะ เอา เนี่ย ตามจริงเนี่ยผมบอกเลยนะ แม่ไอ้ศอก ไอ้ศอก กูถามหน่อย มึงใช้สมองหรือใช้ส้นตีนคิด มึงรู้ไหมว่าอีบุหลันเล่นเนี่ย หรือว่ามึงไปตามตูดอีเสียศูนย์ต้อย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 เนี่ย มึงรู้ไหมว่า ความซวยมันจะไปถึงแม่ของมึงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกรมป่าไม้นะครับ หลักฐานเอกสารพวกเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยเมื่อวานครับ ผมกับกุมารละแคะ เอ้ย ไม่ใช่ ผมกับกุมารละโขงอยู่ในนิทานนะครับ แล้วแม่อีจูด อีนางพเวท มึงจะตอบกับเจ้าหน้าที่ยังไง ว่าอยู่ดีๆ เนี่ย พ่อบอไปสร้างบ้านตรงนั้นได้ยังไง แล้วทางฝั่งของพ่อโซฟี ก็ไม่รอด เดี๋ยวร้องขึ้นไปสองเรื่องนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอุบไว้ก่อน แล้วนอกจากเรื่องป่าไม้แล้ว จับไปให้หมด ใช่ครับ จับไปให้หมดเลย ใช่ไหมพี่รถ ทีนี้เร็วๆ นี้จะมีหน่วยงานชุดใหญ่ชุดหนึ่งลงไปหาคุณแม่เร็วๆ นี้ แต่เรายังไม่บอกว่าเป็นชุดไหน เร็วๆ นี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะครับ พี่ๆ ดูปากผมไว้ ผมไม่โกหก เร็วๆ นี้จะมีเจ้าหน้าที่ชุดใหญ่ชุดหนึ่ง หลายหน่วยมาก จะไปล้อมบ้านคุณแม่ เก่งกันทั้งนั้น อีบุหลันก็เก่ง เร็วๆ นี้เลย หลายหน่วยด้วย แล้วเรื่องอะไรเดี๋ยวรู้ อันพากันเล่นแปลงน้าไหลไหม ไอ้ไหลมึงติดคุก ไอ้ไหลมึงไม่รอด ไม่ดูลูกสาวตัวเอง ไม่ดูบักศอก เอา ไม่ดูบักศอก ไม่ดูแม่อีจูดครับ นี่คนรอบตัวอีดำทั้งนั้นเลยครับ บักศอกก็เหมือนกันครับ อีจูดก็เหมือนกันครับ แม่ของอีเหี้ยนี่ไปขายที่ให้กับคนอื่นเขา <laughs> เอาอี พวกมึง นี่พวกมึงรักกันหรือเปล่า เดี๋ยวกูถามก่อน เออ ไอ้ 45 แล้วครับ โซฟีซื้อมอเตอร์ โซฟีก็ไม่รอดครับ อันไปเล่นน้าไหล ไปเล่นแปลง ไอ้ไหลมึงไม่รอด ไอ้ไหลมึงไม่รอด ไม่ดูคนข้างๆ ครับ ไอ้ศอกก็ไม่รอดครับ อีจูดก็ไม่รอด <laughs> แม่อีจูดตัวดีเลยครับพี่ๆ <laughs> ไม่มีใครรอดครับ ผมบอกเลยงานเนี้ย แล้วหนักด้วยนะครับ อีดำหนักกว่าครับ แปลงสองนี่หนักด้วยนะครับ มันจะไม่หนักได้ยังไง ก็น้าไหลก็ยังตั้งเป็นคดีได้อะ ใครไม่ตั้งเดี๋ยวกูร้องเรียนหมด <laughs> ใครไม่ทำคดี เดี๋ยวไป แล้วรอบนี้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงโดนด้วยครับ ผมบอก ปกติผมจะไม่อะไรทั้งนั้นนะพี่ๆ แต่พวก คือเขาไม่จบพี่ๆ เห็นไหม เขาไม่จบ เขาคิดว่าเขาเก่ง เขาเด่น เขาดี อันพากันเล่นคอนเทนต์นั่นแหม บักไหลตายแน่ บักไหลตุยแน่ บักไหลมึงไม่รอดแหม บัดนี้ อุ้ย อีจุดมันก็คงจะ อีจุดมันก็คง ตอนนี้อีจุดมันเงียบเพราะอะไรครับ มันรู้ครับ มึงอย่านะ มึงอย่านะ <laughs> พ่อบอก็เงียบเพราะอะไรครับ เพราะเขารู้ว่าอะไรมันเป็นยังไง พี่ๆ ผมบอกเลยนะ โดนหมดนะ แม่รัชดาสวัสดีครับ โดนหมดนะ ต่อไปทุกอย่างมันจะเข้มข้นขึ้น ผมก็บอกแล้วว่า ถ้าผมลงไปกทมรอบนี้ ผมจะลงไปดีถี่เพราะว่าเรื่องมันจะจวนจะถึงข้อสรุปแล้ว มันจะถึงข้อสรุปแล้วเพราะฉะนั้นโดนให้หมด แต่มีใครรอลงอาญาไว้เตรียมโดนเยอะเลยครับพ่อบอครับ เอาในหุ่นของเอื่อยสีเท่าดำอย่าลืมเอาลงด้วยอ๋อจ้าโอเคพี่เพียงขอบคุณครับเอื่อยเอาลงหน่อยพี่เพียงเลยโอเคพี่เพียงโอเคโอเค <laughs> เนี่ยถ้าบูมไม่พูดบูมไม่สนใจขายของไงพี่ก็เลยไม่อยากจะเมาส์ถ้าเมาส์มันติดลมมันไม่ได้ขายของ <laughs> อันนี้ใจสังเกตจ้าพี่โลตัสขอบคุณครับ พากันเล่นไม่รู้เรื่อง ไอ้เล่นน่ะเอ้าถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นหน้าที่พลเมืองดีใช่ไหมยานวันที่500ท่านนะครับ ผมก็จะเป็นหน้าที่พลเมืองดีนะครับ ผมขึ้นไป3เรื่องนะครับ แล้วอีกเรื่องแปลง2คงจะได้รับคำตอบเร็วๆนี้นะ คงจะได้รับคำตอบเร็วๆนี้ ใครจะโทรบอกโทรไปหาทางเจ้าหน้าที่ยังไงผมไม่สนใจโดยพี่นาทีสวัสดีครับผมไม่ได้นอนเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนนอนตี 5ครับตี 5:30ครับกับพี่นาทีครับ ดูคลิปกันครับ แบ่งงานกันทำครับ ผมกับพี่นาที เป็น2ตัวเด้อกับ F2 โอเคจะพี่เพียงจะอ่านคอมเมนต์นะโอเคอ่ะเชื่อกัน ปากไม่อยู่สุข คือถามหน่อยว่า เล่นแปลงไหลได้นี่มันน่าภูมิใจมากเลยแหละครับอ๋อกำลังไปพะเยาโอเคพี่เดินทางปลอดภัยครับของบูมเป็นกางเกงหรือกระโปรงเป็นกางเกงครับพี่กังศักดิ์สวัสดีครับสั่งได้นะครับพี่ คือไปโยนความผิดให้คนอื่นไหมพี่ลองคิดดูบอกว่าหาว่ากูมาละแค่กูมาละกงไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านวสันพี่รถส่วนเรื่องสารนุอาญาเพี่โรถตุยฝากช่องพี่นาทีด้วยนะครับพี่ๆค่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับฝากไปอุดหนุนสินค้าพี่นาทีได้นะครับผมพากันอันออกมาพูดไหมอียานออกมาพูด คิดดีๆนะคะใครเป็นคนสร้างความเดือดร้อนให้กับหมู่บ้านลูกมึงอะไรอีดอกแล้วเลิกเถอะกับไอ้คอนเทนต์ตรงไอ้คอนเทนต์แบบคอนเทนต์ป่วยเนาะอีคอนเทนต์เหมือนกับอีบุหลานออกมาเล่นคอนเทนต์ออกพยายามออกมาปกป้องลูกสาวนะนี่นะคะดูเอานะคะว่าใครทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ลูกสาวมึงนี่ตัวดีเลยให้ไอ้สอกับอีจูดนี่ไปชี้แปลงยายทู่แล้วหมาตัวไหนไปถ่ายรูปป่าแหว่งชี้ไปตรงป่าแหว่งแล้วหมาตัวไหนไปถ่ายให้จ้างคนไปถ่ายรูปผู้ใหญ่บ้านเล่นไฮโลหมาตัวไหนออกมาตำหนิผู้ใหญ่บ้านคนล่าสุดว่าไม่ปกป้องลูกบ้านหมาตัวไหนฮะให้อียานไม่ได้เกี่ยวกับพวกกูเอาก็เห็นพวกมึงก็ทำหน้าที่พลเมืองดีอยู่อะกูก็จะทำบ้างเดี๋ยวกูไปรอบนี้กูบอกเลยไม่รอดนะแล้วพ่อบอก็ไม่รอดคุณจะแก้ต่างคุณจะพูดยังไงว่าไม่ใช่ที่ผมผมมารับจ้างเลี้ยงวัวครับ <laughs> ก็ในคลิปก็บอกชัดเจนพ่อบอก็บอกว่าเป็นไม่อยากจะพูดเยอะหลักฐานเยอะกว่านั้นอีกแล้วก็มีเอาเป็นว่าผมได้มาหมดแล้วพิกัดแปลงตรงนั้นนะชัดเจนตรงนั้นขาดสิทธิ์ทำกินมานานแล้วนะแล้วตระกูลนี้นะขายแม่งทุกคน นะที่ตรงนี้ที่พ่อบอยอยู่ตอนนี้เป็นของอีพาเวท แม่ของอีจูด นะ แล้วผมลงไปรอบนี้นะครับผมจะทำหนังสือ ให้มีการตรวจสอบเป็นมาตรการพิเศษเพราะมันมีหลายแปลงด้วยกันแต่คุณยายคนนี้ยายกอไก่เป็นคนที่ถือกรรมสิทธิ์ตั้งแต่แรกเริ่ม เพราะฉะนั้นโดนสอบหมด สอบหมดค่ะ นะแม่อีจูด สมหน้าเวรกรรมพวกมึง อ่านไว้ประสันเดี๋ยวนะ ขายผ้าขาวม้าหมักโคนหมักนิ่มใช่ครับแม่วาสนาเนี่ยถามแม่วาสนาก็ได้แกเปิดร้านผ้าไทย คลิปหลักฐานเต็มคาราเบลครับเอาแบบว่าเมื่อวานผมไม่ได้นอนน่ะครับพี่นาทีน่ะ <laughs> ผมนอนตี 5:30ผมว่าทักหาพี่นาทีทักไปติ้งหนิงติ้งหนิงติ้งหนิง ผมนอนตี 5:30จริงๆเราไม่ได้ดูดเป็นคลิปนะครับเราดูดทั้งช่องครับ <laughs> เราดูดทั้งช่องนะครับ <laughs> ช่องอีจูดด้วย <laughs> เอาสิ พังกันหมด ไปด้วยกันพวกมึงไปด้วยกันหมดเลยไป <laughs> อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพ่อบอนะตามจริงผมไม่ได้อยากจะนั่นหรอกแต่ว่า ในส่วนตรงนี้นะอียานมึงอย่ามาพูดว่าคนที่ทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นมึงอย่าทำนิสัยสันดานเหี้ยแบบนี้อีดอกอีสัตว์นะอีนรกส่งมาเกิดอีชิงหมาเกิดนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับพวกโกนะคนที่หาเรื่องน่ะพี่มันไม่รู้จริงๆเหรอผมอยากรู้ว่าพวกมันไม่รู้เหรอตอนนี้คนเกลียดลูกสาวมันทั้งหมู่บ้านเลยนะ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยตั้งแต่แรกเริ่มมันน่ะกูมาละโขงร้องเรียนตั้งแต่แปลงแรกทีนี้มีเทวดาช่วยแล้วอีผู้เสียศูนย์ออกมาท้าทายเขาเย้งเย้งเย้งเนยไอ้โขงมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูรู้จักเจ้าหน้าที่ป่าละเมาะกูรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ใครเป็นคนท้าทายตั้งแต่ตอนแรกสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่คนร้องเรียนตั้งแต่คนแรกก็คือพี่กุมารละโขงคนแรกเลยใครก็อีเสียศูนย์ท้าทายระบบ เอาต่อไปทีนี้พาเจ้าหน้าที่ไปชี้ผิดแปลงเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไปนำชาวบ้านเขาก็บอกเขาก็อุตส่าห์ปกปิดช่วยเนาะเรื่องหา5แปลง6แปลงน่ะนะเขาก็ไม่ได้บอกนะชาวบ้านเขาก็บอกว่าก็เห็นทำอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือเห็นทำอยู่เนี่ยแหละแปลงนั่นแหละที่เขาพากันไปชี้กับเป็นแปลงของนายสองกันแหละนะชาวบ้านก็เห็นแค่นั้นอันนี้ชาวบ้านเขาก็พยายามที่จะปกปิดช่วยนะ เขาพยายามที่จะปกปิดช่วย แต่ว่าที่นี้ล่าสุดเห็นไหมครับอีเสียศูนย์ออกมาด่าผู้นำหมู่บ้านแล้วผู้นำหมู่บ้านคนก็รักแกทั้งหมู่บ้านนะครับส่วนมากคนก็รักแกไง ใครเป็นคนที่สร้างศัตรูถามก่อน ปะตุ้มโทรมาหน่อยนะครับ ใช่ครับแม่อารีครับ ตอนนี้ชนอย่างเดียวครับไม่มีหรอกครับไม่มีแบบปล่อยเวลาให้ทางเทวดาไม่มีแล้วไม่มีปล่อยนะครับ ไม่มีปล่อยทางเจ้าหน้าที่ผมเล่าแล้วก็เล่าเลยทางเจ้าหน้าที่ชุดพยัคฆภูมิตอนนี้เขามีการส่งหนังสือนะครับเป็นการเหมือนกับยื่นโนติสแล้วครั้งสุดท้ายเป็นใบแดงแล้วถ้าเกิดว่า3ถึงภายใน15วันหรือภายในระยะเวลากำหนดถ้าหากมันไม่นานเกินไปถ้าเกิดว่าทางป่าไม้นะครับในนิทานเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีการดำเนินการอะไรทั้งนั้นนั่นแหละครับเขาจะตั้งกรรมาธิการสอบเลย แต่ในการที่จะลงไปรอบนี้พ่อบอ โซฟี อีกแปลงหนึ่งอุบไปก่อนยังพูดเยอะไม่ได้แล้วก็อีก ในส่วนของเทวดา หมดเลยครับหมด เอาสิ เอาเลยเอ้า ก็ยานเป็นพลเมืองดีไม่ใช่เหรอครับ <laughs> ก็เป็นพลเมืองดีไม่ใช่เหรออันนี้ก็จะเป็นพลเมืองดีด้วยแต่คนซวยเนี่ยคืออีจูดกับแม่มัน ขอเป็นเราพี่มิอีดำมันไปคว้านซื้อที่ตรงนั้นหมดเลย ทำตัวเป็นนายทุน แล้วไม่อยู่เงียบๆไลฟ์บอกโลกค่ะ อีดอกไลฟ์บอกโลก พอมีคนไปร้องเรียนปุ๊บไปท้าทายกับอ๋อร้องไงฮะไอ้โคงมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้ขาหมูมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก ปีกว่าโดนคนร้องเรียนโดนล้อเลียนครับโดนเยาะเย้ยถากถางครับ ใครครับเริ่มก่อนครับ ฮะใครเริ่มก่อน คนเกลียดมันทั้งหมู่บ้านนะครับ คำสาบานกำลังทำงานใช่ครับ สอบหมดครับอีจูดก็ต้องโดนสอบมึงเตรียมคำตอบให้ได้เพราะว่าคลิปมันตบหน้ามึงได้ชัดเจน นะมึงตามลบตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วกูดูดทั้งช่องอะ <laughs> ดูดไปไม่หลับไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะ ชัดเจนอีจูดมึงก็ไม่รอดเวรกรรมของมึงไง บักศอกเหมือนกันเวรกรรมมึง ตอนนี้บักศอกจะไปเป็นพยานให้กับอันให้กับทางฝั่งอันคนที่ร้องเรียนใช่ไหมอ้าวก็ไม่ว่ากันเรื่องนั้นใครร้องเรียนก็ว่ากันไปแต่ในเมื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะพวกมึงอยากจะชนกูกูก็ชนเหมือนกันนะกูลุยเต็มที่นะเหมือนแปลงที่หนึ่งไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องห่วงยังไงก็ผิดอ๋อจ้ะดูดยันหว่างครับไม่ได้เป็นการทำเพื่อเอาใจใครแต่ทำไปตาม ข้อเท็จจริงแล้วอีกอย่างเรื่องนี้อียานเห็นไหมอียานมันออกมาหาเรื่องนะ มันบอกว่าคนนั้นราคาคุยคนนี้ราคาคุยอียานมึงทำให้ได้เหมือนไอ้แค่กับโคงสิตอนเนี้ยมึงเดินตามตูดไอ้แค่กับไอ้โคงอยู่แล้วตอนเนี้ย <laughs> อียาน นะเพราะว่าแปลงแรกลูกสาวมึงโดนหวดไปแล้วครึ่งล้านอ่ะ <laughs> ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะปลูกอะไรเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ค่าพันเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะฮะ มึงไม่มีทางชนะอียานอีมึงไม่มึงมันกระจอกอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู